นี่นะคะชีสเค้กแบบสุขภาพนะคะ อ่ะเดี๋ยวชิม ให้ยายชิมนะคะ ยาหวานเพื่อสุขภาพ <laughs> หวาน หวานมากเลยนะยาหวานยี่ห้อนี้นะคะ ในสูตรเขาบอกให้ใส่เจ็ดสิบกรัม แต่แม่ใส่ห้าสิบก็หวานแล้วนะคะ หวานแบบโอ้โหสุดๆเลยอะนะคะ จะเป็นชีสเค้กเนื้อแน่นๆแบบนี้
อืม อืม
อืม
อืม แบบอีหลี
อืมหอม หอมหวาน อืมกินคำแรกมันหวาน แต่ว่านานๆไปมันไม่หวานนะคะ อร่อย
<laughs>
เนี่ยนะจ๊ะ ลองไปทำทานได้นะคะ แต่ว่าแม่ว่าลดน้ำน้ำตาลหญ้าหวานลงนิดนึงนะคะ จะดี ขนาดใส่แบบห้าสิบนะ ยังแบบหวานมากเลยนะคะ แต่พ่อว่านน่าจะไม่ชอบนะพ่อว่านไม่ค่อยชอบชีสเค้กอะไรเงี้ย ไม่ค่อยชอบชีส บ๊ายบาย안녕บ๊ายบาย ไม่โยกิ안녕บ๊ายบาย
안녕
เออ안녕ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่เปิ้ลกันนะคะ นัดกินแบบ เอาหมูกระทะชาบูนะคะ แต่ไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวเราต้อง ไปดูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะก็กู
프레디
ก็กูก็กูอะไรอยู่นะ
까까
ก็
แม่เปิ้ลจะผ่านประตูนี่
ถึงแล้วจ้า ไม่ได้ยินกะ ต่อยละต่อยไม่น่าต่อยประตู แห้งๆกะ แหม่ต้องเห่า ต้องเสียงนกเสียง อันยา โอ้ โซจุนชอบหมา อันยาตอนนี้มาบ้านป้าเปิ้ลนะคะ คังจุนมาครั้งแรกเลยบ้านป้าเปิ้ล ยังไม่เคยมาเลย ดูคังจุน สวัสดีครับ คังจุนครับดูคอแข็งแล้ว อุ้มสบายเลย
ทำไมมันแข็งไหววะ กี่กี่กี่เดือนเองเนาะแม่เนาะ
แพ็คร้อยวันไงร้อยวัน
เขียวอยู่ถ้าไม่ทำได้ก็เขียวอยู่
ทั้งนกทั้งนกทั้งอะไร กระลอกกระลอกกระลอก
มึงจะถ่ายทำไมไอ้โก้
ไม่ต้องไปสวนสัตว์เลยนะคะ ต้องมาบ้านพี่เปิ้ล หมูกระทะนะคะ
มันจะเป็นๆแบบเกยนะ
ง่าย
อ๋อ
เอา หามัน
ใส่หมูใส่หมู
อืม
อุ้ยปลาหมึกฉันได้แล้วเด้
น่ากินนะเอากินเลยเร็วๆ
ปลาหมึกกระดอง เวอร์วัง
เอาลงนานไม่ได้มันจะไอ้นี่หด
อู้นี่มันทดแล้วเนี่ย โอ้ย
เออชอบกินส่วนนั้นเนาะเกาหลีมันไม่มีแบบแยกขายเนาะ
นอนนี่แม่ เต้นอยู่นี่
เนาะ แบบ อะไรอย่าง
ปลาหมึกกระดอง
เดี๋ยวนะ
โม
นี่นะคะปลาหมึกปลาหมึกกระดองนะคะ อืม
เป็นยัง
เด้งมากเลยอ่ะ
ไส้กรอกไหมนะไส้กรอก
ปลาหมึกอร่อย
แล้ว เดี๋ยวหนูไอ้นี่พริก
กลับด้านเอาจุ่มเลยแม่
แม่จะกินจุ่มเออแต่
จุ่ม จุ่มหนูว่าเร็วกว่า
เอานี่เอานี่จุ่มดิ
แม่ละลืมไป
จุ่มมันจะเร็วกว่า แต่บางทีก็แบบอยากกินอารมณ์แบบว่า
ย่างย่างของ
ย่างอะไรอย่างงี้
กินทั้งย่างทั้งจุ่ม
ย่างนี่มันต้องค่อยๆกินกินไปจอยไป
น้ำจิ้มหนูเปรี้ยวเสด็จ
แซ่บหนึ่งสวง
เออ หืม
เนี่ยค่ะ หนวดปลาหมึกนะคะ น่ากินสุด
อุ้ย มีหัวเบลอ
ๆลองจิ้มอันนี้ดิอันนี้ของพี่เปิ้ลเหรอ
อืมอันนี้ก็แซ่บ
นี่นะคะหนวดปลาหมึก อืม
อืม
กินผัก เขาบอกว่าให้ถ้าอยากลดความอ้วนต้องกินตามไม่นี่อะไรนะ ตามกรุ๊ปเลือด
มีนี่อยากลดหมดแหละแต่มันลดไม่ได้
แต่ว่ากรุ๊ป เอ ต้องกินแต่ผักอะห้ามกินเนื้อ <laughs> โหดร้ายมากเจ๊กรุ๊ปอะไร
โอ้
อ๋อกรุ๊ปโอกินเนื้อได้ กินเนื้อแล้วจะดี
ฉันถึงได้ถูกไงเวลากินคีโตอ่ะ
เออฉันนี่แบบต้องกินแต่ผัก
อืม
กรุ๊ป เอ กินแต่ผัก ครอบครัวเราก็กรุ๊ป เอ
เอ๊ะ
มีแต่ซอจูนกับอาป้ากรุ๊ปโอ
ตั้งสมาธิดู
ยูนาก็กินนะคะอร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
ป๋า ป๋า
อุ้ยแม่
หมูกระทะ
มาตั้ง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 
ไก่กุ้งเจนเจนเจน
มันคงแข็งเนาะ
ไม่ได้ซื้อยางกัดให้ เอาไว้แบบจุ๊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 บ จุ๊บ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  ยายไม่ได้กินละเดี๋ยวอ้วน นอนเฉยๆมันเป็นยังไงฮะ นอนเฉยๆไม่ได้หรอ
ได้ อ้วงแต่แม่
เน้นเน้นเน้น
เปลี่ยนกันอ้วง <laughs> ใครจะผอมก่อนกันบอกหนึ่งจุบขออ้วง
เน้นเน้นเน้น
ดูมามองกล้องแม่มึงดิ
เป็นอะไรวะ ไปแล้วหนีไปแล้ว โคโค่หนีไปแล้ว เล่นกับคนปวดหัวเล่นกับหมาดีกว่าอืมมีปลาเหรอ มีกี่ตัว นับสินับสิ ฮานะจู โอ้ ฮะ ฮานะ จุยเซต
มันปวดหัวเด้มันปวดรู้ว่าตั้งแต่มาวันนั้นนะ ให้ยายหน่อยดิอันนี้ป้า
ดูนะเขา
เอาห้ามัน
ไปเห็นแล้วก็
มีเหมือนกล่องสติ๊กเลยนะ
นี่ไงอันนี้นางทำเสร็จแล้ว มันจะเราเอามาขาได้
เอามัดผมก็ได้เนาะเนี่ย
เออยางรัดผมนี่แหละ
ไอ้มันปวดสุดอะ
บน
อืมโอเค
พาปะอีมอคาเดเกอร์
เออคนนั้นสั่นดุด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 
คาเดเกอร์จะไป
ขาเนาะ
ดูนะอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะ อันนี้อันนี้พี่ยุนทำ
อยู่นะทำ
엄마 그때 만들 어줬는데 안 썼잖아.
ทำไม่เสร็จอยู่นะ
다 망가들었어. ดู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 นะ
크게 만들어야 돼, 손.
เหนื่อย เหนื่อยนะกว่าจะได้แต่อ่ะ โอ้ยแต่นางก็ทำได้อยู่เด้อไม่ใช่อันนี้อันนี้ของพี่ยุน
อืม
잘 했지?
นะ 잘했어 이 거 유나가 어떻게
อยู่นะมัน
ทำสีเขียวให้ยายสองอันดิ
ไม่ได้ซื้อให้อยู่นาทำ
할머 니가 이 할머니가 이거로
เอามามาอีกสีสีเออสีเนี่ยแหละ
할머니가 하나 만들어줘.
<laughs> สุอาบอกขี้เกียจแล้วแม่ <laughs> แม่ทำแทนเถอะ
อันมามาซื้อมาตั้งหลายอัน
มันเรียกอะไรวะภาษาเกาหลีเดี๋ยวไปซื้อให้อยู่นะแหละ
ว่า이거 이거 뭐 이름 뭐지? 이거 세트 하나. 어, oh my god.
모르는데.
모르 는 데.
ชื่อดูอ่านสิ อย่าง
레인 갈라 밴드
<laughs> โอ้ยโอเรียว진짜ชื่อยาวยังไง
레인보우 칼라밴드 예
เซต
공예
ถ่ายรูปแม่
เออถ่ายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปซื้อให้ยูนาเล่นกับเพื่อนมัน
อันนี้คือสมาธิล้วนๆเลยนะ ถ้าใจไม่เย็นพอนะ มึงไม่ได้สักเส้นหรอกกูบอกแค่นี้แหละ ดึงยักทิ้งหมด เนี่ย
กลัวจะเอาไปให้โซจุน <laughs> หวานเล่นหวานด้วยหวาน
เดี๋ยวนี้มันจะมาให้ยายมันแล้วก็จะเล่น ยาย
เอาข้างล่างขึ้นมา
อ่า
내려서
내렸다가
เลื่อนลง
내렸다가 그 다 음에
하나 더
อ๋อ ทำไปทีละเส้นทีละเส้น
แล้วก็กลับมา
이렇게 해가지고
แล้วอ๋อสลับกันเหรอ
ก็ดึงข้างไล่มาจากข้างล่างสุดอะ
อืมแล้วก็ดึง
อืม แล้วก็เอาใส่ลงไปอีก แล้วก็
내리 고
หมุนแล้วก็ดึงอีก
ได้กำไรใหม่แล้วครับ ยายทำให้
สีแรกโอ้ย
สวยไหมครับ
อีจ่อย ดูน้ำลายดิ นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็นอน เพื่อ
รีบๆตรโล
ผ่านไปเถอะมันจะโต
อีกปีหนึ่ง
ไม่เราก็เขาเลยแหละเนาะยายเนาะ
สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.